ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา KWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire แล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเราก็จะ เข้ามาทำการพูดคุยในส่วนของ กิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมมานะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็ จะขอเป็นในส่วนของ กิจกรรมสายฟรีกันก่อนดีกว่านะครับผมว่านะครับ คือสืบเนื่องมาจากเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมสายเติมเนาะแต่พอมาสัปดาห์นี้ก็ขอปรับเปลี่ยนไปบ้างดีกว่านะครับจากกิจกรรมสายเติมก็ขอมาเปลี่ยนเป็น กิจกรรมสายฟรีกันดีกว่านะครับผมมานะครับก็ สำหรับกิจกรรมสายฟรีที่ เข้ามาภายในเกมของ Garena Free Fire ของเราในวันนี้นะครับผมที่ เข้าที่ผมเห็นอยู่นะครับก็มีประมาณ2 คือ 3 กิจกรรมเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับผมในเกมของ Free Fire นะครับนี่ นะครับ คืออันดับแรกเลยนะครับผมคือให้เรานะครับ คลิกเข้ามาในหน้านี้ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเป็นระยะเวลาบอร์ดนะครับ 2020 นะครับ FFCS นั่นเองนะครับเวลาคลิกเข้ามาหลังจากที่เราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมภายในนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมี Show Time นะครับให้เราคลิกเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับที่คำว่า Show Time นะครับแต่ว่าก็อย่าคลิกเข้าไปไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ก็คลิกเข้าไปเนาะให้มาคลิกเข้าไปที่คำนี้ผมเชียร์ทีมโปรดทำมาครับ คือหลังจากที่เราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คือให้เรานะครับเข้ามาเชียร์ที่เรา ทีมที่เราชอบพูดอย่างนี้ดีกว่าครับทีมที่เราชอบนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ มีคนเชียร์ทีมนะครับที่เยอะที่สุดเลยนะครับที่ไปทีมโปรดขวัญใจหลายๆคนเลยนะครับผมก็คือทีม Evo Esport นั่นเองนะครับผมนี่ทีมนี้ นะครับผมเป็นทีมโปรดของใครๆหลายๆคนแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับว่าคำว่า Evo Esport เนี่ยครับมีคนกดไลค์มากถึง 1,786 เลยนะครับผมมานะครับ 1,786 คนเลยนะที่ กดไลค์นะครับผมก็ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่าเชียร์คลิปโปใครชอบเชียร์ทีม Evo ก็เชียร์ Evo ไปครับ
อันนี้ไม่ใช่อีโวไทยนะ
ใครชอบ เฮวินก็ คลิกเข้าที่เฮวินได้นะครับผมเห็นไหมครับ มันมีหลายทีมมากๆเลย มีคนบอกว่ามันไม่ใช่ EVO ไทย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อ๋อไม่ใช่ EVO ไทยจริงๆด้วยนะ <laughs> ดูแล้วจริงๆด้วยนะครับผมไม่ใช่ EVO ไทยนะครับ <laughs> นี่ดูแล้วนะครับมันเป็น EVO ต่างชาติจริงๆด้วยครับ นะครับไม่ใช่ EVO ไทยครับเฮลวินนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ กับไม่น่าใช่คนไทยนะครับ นี่อ๋อไม่มีคนไทยเลยนะ ทีมไหนคนไทยนี่แน่เลยครับผม Kid of Gamer KOG ครับ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับผมนี่แล้วก็โหวตให้กับทีมนี้ก็ให้นะ KOG นะครับ นี่เก็บบูนะครับ JLS นะครับโจโจ้นะผมนี่เควินครับ แล้วก็นี่ครับผมโอซาก้านะครับผมมาก็ให้เราโหวตได้นะ เราสามารถโหวตได้ทุกทีมเลยนะโหวตได้ทุกทีมเลยนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับ EFP นี่ก็ประเทศไทยเราเช่นเดียวกันเลยนะครับ EFP eSport ใครจะโหวตก็โหวตได้กับผมขอโหวตให้กับทีม KOG แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ ผมเชียร์อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ผมก็เชียร์ทีมนี้อยู่แล้วนะครับผมก็จะโหวตให้กับทีม KOG ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชียร์ทีมนี้นะครับ ขับไปนะครับคือ War and Win นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือว่าให้เราเลื่อนนะครับว่าเราจะ สงครามทำนายคือเราจะเชียร์ทีมฝั่งไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมยังไงก็จะเลือกเชียร์ทีมของ KOG อยู่แล้วนะครับ ก็คือทีมฝั่งนี้ นะครับผมยืนยันที่จะเลือกกลุ่มนี้นะครับ ดีไหม แต่ดูจากสถานการณ์นะครับ เราก็คาดเดาไม่ได้นะ เพราะว่าดูจากนักแข่งแต่ละคนนะครับ ดูแบบเป็น professional มากๆเลยนะครับ เป็นแบบมืออาชีพเรียกว่ามืออาชีพได้เลยนะแต่ละคนนะครับ มืออาชีพจริงๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ละคนนี่อันนี้คือเป็นฝั่งของประเทศไทยเราเนาะ EV ใช่ไหม นี่ V Gaming อันนี้น่าจะเป็นประเทศไทยเช่นเดียวกันไหมหรือไม่ใช่เวียดนามเนาะ อันนี้เวียดนามนะครับ อันนี้ล่ะ แต่ละที่มันก็คือว่าดูจากสถานการณ์นะครับมันคาดเดายากมากๆเลยนะครับว่า ทีมฝ่ายไหนนะครับจะเป็นทีมที่ชนะนะ เพราะมันแต่ละคนมีความสามารถมากๆนะครับ แต่ว่ามาอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยความสามารถไม่พอครับอยู่ที่ประสบการณ์เราด้วย นะครับผมเลือกจะเชียร์ทีมนี้แล้วกันนะครับ เพราะมี KOG อยู่ผมเลือกแล้วนะครับ ก็จะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้คือ Final Live นะครับ ผมคือให้เราดูไลฟ์สดนะครับ ในช่วงระหว่างการแข่งขันนะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะก็อย่าเข้าไปดูไม่ได้ นะครับ นี่แล้วก็มีรางวัล login ด้วยนี่เช็คอินในหน้ากิจกรรมเพื่อรับ รางวัลสุดพิเศษนะครับ นี่ให้เราเข้ามา เช็คอินนะครับ นี่เช็คอินที่ไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ใช่ไหม นี่นะครับ ให้เราเข้ามารับได้นะครับ login นะครับ แล้วก็ให้เราทำภารกิจกำจัดศัตรูให้เราทำภารกิจ อะไรที่เขามีให้เราทำก็ทำไปนะ ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ ให้เราทำไปเรื่อยๆนะถ้ามีภารกิจให้เราทำนะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของการแข่งขันนะครับ 2020 FFCS นะครับ ฝากไปด้วย มาก่อกันเลยนะครับ ผมอันนี้เลยนะ FFCS นะครับ ผม login 7วันเนาะ นะครับ นี่ชนะให้โลกจับมาผมนี่ เพียงแค่เรานะครับ เข้ามา login นะครับ ให้ครบ 7 วันนะครับ ก็สามารถรับได้เลยนะครับ ผมในส่วนของ skin รถยนต์นะครับ sport car นะครับ ผมเป็นไอเทมพิเศษเลยนะครับ ผมนี่ให้เรา login ให้ครบ 7 วันนะครับ ก็คือให้เรา login ในวันที่ 23 24 25 26 27 28 29 30 นะครับนะครับ ให้ครบ 7 วันเนาะขอมีเวลาให้เรามา login อยู่นะครับ ใช่ไหมครับ นี่ 23 นะครับ 24 ด้วย 25 ด้วย 26 ด้วยนะครับ 27 ด้วย 28 ด้วยนะครับ 29 นะครับ นี่แล้วก็ 30 นะครับ ให้เรา login ให้ครบ 7 วันเลยนะ ซึ่งถ้าเราพลาด login วันใดวันหนึ่งไปนะก็จะสามารถแก้กฎได้อีกหนึ่งรอบ อย่างเช่นผมพลาด login ไปในวันที่ 23 นะครับ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ 24 ใช่ไหม ผมพลาด login ไป 1 วันนะครับ ผมก็จะสามารถเก็บได้ 24 25 26 27 28 29 30 ก็ครบ 7 วันพอดีนะครับ นี่ แต่ว่า วันที่ 30 ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเขาเขียนว่ากรอบเวลาตี 4ครับนั่นก็หมายความว่าเที่ยงคืนของวันที่ 30 นะครับหลังจากหมดวันที่ 29 แล้ววันที่ 30 แล้วก็รีบกด login เลยนะครับ เพื่อสามารถรับรางวัลได้ นะครับ มันจะมีเวลาแบบกระชั้นชิดมากๆนะครับ ที่เราสามารถกดรับได้ นะครับ ผมเสี่ยงมากเลยนะที่จะไม่ skin sport car เนี่ย นะครับคือว่ามีความเสี่ยงนะครับ รับเลยครับผมนี่ครับ เรียบร้อยนะครับถัดไปก็คือฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคิวหลอยสอยโคเคนนะครับ นี่ฝากไปด้วยสองกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหอสายฟรีนะ ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะก็ เอาเป็นว่าถ้ามีกิจกรรมสายฟรีเพิ่มเติมอะไรเข้ามาอัปเดต ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆกันแล้วคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ